สวัสดีค่ะ นางสาวอนุธิดาบุพชาติเลขที่ สี่สิบเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีวัดสัญญาณชีพของคนไข้นะคะ ที่ถูกวิธีนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเครื่องวัดความดันค่ะ สเตโตสโคปค่ะ ประหลอดวัดไข้นะคะ ปลอกประหลอดค่ะ แล้วก็สำลีแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนประหลอดวัดไข้นะคะ เราจะเป็นประหลอดแบบดิจิตอลนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะวัด สัญญาณชีพของคนไข้นะคะ เราก็ต้องแจ้งคนไข้ให้รับทราบก่อนนะคะ ขออนุญาตวัดความดันนะคะ คุณณัฐยาพร การวัดความดันนะคะก็คือต้องพันคัพนะคะ ให้อยู่ห่างจากข้อพับแขนของคนไข้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ คลำชีพจรคนไข้นะคะ เมื่อคลำชีพจรได้แล้วนะคะ ก็บีบ pressure นะคะ ขึ้นไป จนกว่าชีพจรของคนไข้จะหายไปนะคะ แล้วก็บีบ pressure นะคะ เพิ่มไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ เสร็จแล้วนำ steth ฟังนะคะ ค่อยๆปล่อย pressure ลงอย่างช้าๆนะคะ ตุ๊บแรกจะเป็นค่า systolic นะคะ แล้วก็ตุ๊บสุดท้ายจะเป็นค่า diastolic นะคะ จนกว่า เอ่อ เสียงจะหายไปนะคะ การจับชีพจรคนไข้นะคะ เราจะจับชีพจรเต็มหนึ่งนาทีนะคะ หลังจากจับชีพจรคนไข้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนับการหายใจของคนไข้ค่ะ โดยที่จะนับการหายใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่งนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ อย่าให้คนไข้ทราบนะคะว่าเรานับการหายใจของคนไข้อยู่นะคะ หลังจากนั้น เอ่อ เราจะวัดไข้นะคะ การวัดไข้เราจะใช้ประหลอดดิจิตอลนะคะ ประหลอดดิจิตอลเราไม่ต้องเช็ดนะคะ เพราะว่าเราจะมีปลอกประหลอดนะคะ ขออนุญาตวัดไข้นะคะ หลังจากวัดไข้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแจ้งสัญญาณชีพให้กับผู้ป่วยทราบนะคะ คุณณัฐยาพรคะ อุณหภูมิปกติดีนะคะ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ ความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ นะคะ ปกติดีค่ะ ชีพจรอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ ปกติดีนะคะ การหายใจอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ปกติดีค่ะ การวัดสัญญาณชีพนะคะ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราวัดความดันคนไข้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการวัดสัญญาณชีพของคนไข้ที่ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุปกรณ์ในการลงบันทึกสัญญาณชีพของคนไข้นะคะ ก็จะมีไม้บรรทัด ปากกาแดง ปากกาน้ำเงินนะคะ ส่วนการลงบันทึกสัญญาณชีพของคนไข้นะคะ เราจะใช้ปากกาน้ำเงินนะคะ ทำสัญลักษณ์เป็นรูปไข่ปลาในการลงไข้ของคนไข้นะคะ แล้วก็ ส่วนชีพจรนะคะ เราจะใช้ปากกาแดงนะคะทำสัญลักษณ์เป็นรูปกากบาทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการลงบันทึกสัญญาณชีพนะคะ การบันทึกสัญญาณชีพนะคะ เราจะวัดสัญญาณชีพของคนไข้ทุกๆสี่ชั่วโมงนะคะ ในการลงบันทึกสัญญาณชีพเวลาถัดไปนะคะ เราก็จะทำ สัญลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ รูปไข่ปลากับกากบาทนะคะ เราก็จะลากเส้นนะคะ จากช่วงเวลาตีสองนะคะ ไปหกโมงเช้านะคะ ไข้ก็เช่นกันนะคะ เราจะลากเป็นเส้นตรงนะคะ ส่วนช่องด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็น ลงบันทึกการหายใจของคนไข้นะคะ แล้วก็สองช่องล่างนะคะ ก็จะเป็นการลงบันทึกความดันโลหิตของคนไข้นะคะ ช่องบนจะเป็นค่าซิสโตลิกนะคะ ส่วนช่องล่างจะเป็นค่าไดแอสโตลิกค่ะ